สวัสดีครับ วันนี้พบช่องArmchar Officialแล้วนะครับ วันนี้เรามากินทุเรียนครับน้องๆมาจ้ามาจ้าน้องๆสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กินข้าวกันหรือยังครับ วันนี้วันอังคารใช่ไหม
วันจันทร์ ทำไมวันอังคารแหละ
วันอังคารแล้ว <laughs> เร็วเกิน
ไม่ได้เอาถุงมือมา
ดูครับน้องๆดูดิ เราปอกกินกันสดๆเลยนะ ของอร่อยอ่ะ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องArmchar Official ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำเรื่องหัวเรือสุราษฎร์ให้ดูนะครับ หัวเรือสุราษฎร์
อะไรนะ
หัวเรือสุราษฎร์
ทำดูล่ะ
พวกสักเต็มๆมันพวกติดร้านนะ
และเกมวาดภาพสุดฮา
น้องๆน้องๆจับเลยไป
ก็อามเอาเลยลูก
น้องๆดูดิ โอ้โห โอ้โห
นี้ 2 ทุ่ม 5 นาที
ไป จัดอันไหนดีอันนี้ดีกว่านะจ๊ะ
กินได้หมดนะ
จ้า
เด็กสมบูรณ์อร่อย
นี่จ้า
ทั่วไทย ชุดเครื่องนอนซาตินพลัส
หวานมันครับ
เอามาลุ้นกันนะครับ399ลุกขึ้นมา150ลุกขึ้นมาราคาเท่านี้ครับ
เอานี้พ่อชอบแบบนี้ นี่
มันไม่ได้มี
แม่ชิมให้เพื่อนๆดูด้วย
ตัวงานอ่ะมันต่อให้เป็นเปลือกทุเรียนเป็นขยะก็จริงแต่งานปักซึ่งงานปักมันจะค่อนข้างที่จะมีราคาขึ้นมานิดนึงบ้างอยู่แล้ว
อร่อย
หวานหวานไม่หวานเกินครับ
ได้รู้สึกไงบ้าง
หมดแล้วนะจ๊ะไม่กินนะเพื่อนดูอีกนะมึง พี่กินมากไหม
พ่อดู
ชีวิตเป็นยังไง
นะครับ
ต้องสู้ต่อไป สู้ๆนะ
เพื่อนๆคนไหนที่ว่าดูคลิปก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดหัวใจใน TikTok กดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับ1ถึงคนติดตามถึง 1,000 คน จะแจกเสื้อวงสวยครับ เสื้อสวยนะครับ มาดูอยู่มันครับน้องๆเฮ้ยน่ารักจังเลย
เอาแกะเลย จับตั้งบนฝ่ามือ
นี่ครับโอ้โห
แม้จะพลาดรางวัลสุดท้าย
พ่อมาชิมสักยุ้มดิ
สมัยไปเรียบร้อยสำหรับตลาดนัด
สุดนะใหญ่นะน้องๆนะดูดิ
จะมาต่อก่อนและจะ
มีกลิ่นมันนิดนึง
พ่อชอบเลยแบบนี้ถ้านิ่มแต่แม่จะไม่ชอบ
สิ่งนี้ดีกว่านะน่าจะยังไม่เคยลูก
นี่นะครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเมนูต่างๆลูกกระเดือกหมูหาไม่ได้ง่ายใช่ไหมคุณตั้ม
พ่อ
พอมานะ
จริงๆจะไม่มีคนที่ทำ
นี่ครับ
เพราะว่าโรงหมูจะเป็นเฉพาะโรงหมูกับคนทำหมูจริงๆจะได้ทาน
ครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือชานมหูหนู
โอเคครับ
ในประเทศไทย
ทุเรียนหมอนทองนะครับใครคนนี้ดูคลิปคนไหนสนใจกระทองก็ inbox เข้ามาใน Facebook น้องอาร์มได้เลยนะครับ
นี่
ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับโอ้โหตอนนี้ส่งได้หมดเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอาร์ม Official ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับแม่ครับ
เห็นไหม